ทุกฝ่ายเคารพคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญที่จะมีคำวินิจฉัยกรณีที่มาของสสและสวว่าขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่ในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้ค่ะโดยฝ่ายค้านก็บอกว่าพร้อมที่จะทำหน้าที่ในสภาผู้แทนราษฎรในการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลด้วยค่ะ นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ให้สัมภาษณ์ขณะเดินทางมายังศาลอาญาซึ่งนัดไต่สวนมูลฟ้องคดีที่ร่วมกับนายสุเทพเทือกสุบรรณอดีตรองนายกรัฐมนตรีและผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินหรือสอช เป็นโจทยื่นฟ้องนายธาริตเพ็งดิตอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ กับพวกรวมสี่คนในความผิดฐานร่วมกันเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือโดยทุจริตกรณีสรุปสำนวนสั่งฟ้องนายอภิสิทธิ์และนายสุเทพข้อหาก่อให้ผู้อื่นฆ่าและพยายามฆ่าโดยเจตนาและเล็งเห็นผลตามที่สอชมีคำสั่งใช้กำลังเจ้าหน้าที่กระชับพื้นที่การชุมนุมของกลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปชเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยนายอภิสิทธิ์แสดงความเห็นกรณีวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้ที่ศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยที่มาของสมาชิกวุฒิสภาหรือสวว่าขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่ซึ่งทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการของศาลรัฐธรรมนูญที่จะพิจารณาตามข้อเท็จจริง
ทุกอย่างก็ต้องว่าไปตามกระบวนการนะครับ มี คำวินิจฉัยของศาลที่จะต้องออกมาเกี่ยวกับการแก้ไขเพิ่มเติม รัฐธรรมนูญ มีเรื่องการเดินหน้าในการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับแล้วก็ทางกลุ่มผู้ชุมนุมเขาก็ประกาศของเขาชัดเจนว่าเขาจะดำเนินการอะไรครับ ก็ต้องดูตามข้อเท็จจริงครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ ทั้งหมดเนี่ยเพียงแต่ว่า เป็นสิ่งซึ่งน่าเสียดายว่ารัฐบาลและนายกเนี่ย เป็นผู้เลือก ให้ บ้านเมืองต้องมาติดอยู่กับเรื่องเหล่านี้
สำหรับการไต่สวนคดีการฟ้องร้องอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษพร้อมพวกร่วมกันเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือโดยทุจริตนายอภิสิทธิ์เปิดเผยว่าศาลนัดไต่สวนต่อเนื่องซึ่งวันนี้เป็นการซักค้านในส่วนทนายจำเลยพร้อมยืนยันว่าพฤติกรรมของนายธาริตมีความชัดเจนว่าสั่งฟ้องคดีนี้โดยมิชอบประกอบกับมีพยานหลักฐานหลายอย่างที่ชี้ชัดว่าเป็นการกลั่นแกล้งค่ะ
กลุ่มมวลชน